ครับตอนนี้เราถึงที่พระธาตุดอยคำแล้วนะครับก็ขึ้นมาข้างบนเลยมีที่จอดเยอะเลยนะ ที่จอดก็จะอยู่บริเวณทางเข้าตรงนู้นนะครับผมนะครับที่เราจอด รถไว้นะครับผมนะครับนี่นะครับตอนนี้เราถึงที่พระธาตุดอยคำแล้วนะครับ
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์
อันนี้อันนี้เรามาทำอะไรกันจุดประสงค์
เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้
เราจะมา พระเจ้าทันใจ
อ๋อมาเขาเรียกอะไรนมัสการเหรอ
กับตัว และขอกับ ว่าวันนี้ข้าพเจ้า
เราจะมาขอ
เราจะมาขอใช่ไหม
ค้าขาย หรือทำธุรกิจอะไร
ยอดขาย
ยอดขายนะ
ขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้
นะครับ เทพเจ้าทันใจนะนี่ครับ
ขออย่างนี้ทุกวันเพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน
พระธาตุดอยคำนะครับที่นี่เนาะ
ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
นอกจากนั้นทาง
แต่เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ
บูชาไว้บนหิ้งก็ขายได้ ก็เชิญท่านที่ไปบูชาด่วน เพราะมีจำนวนจำกัดทางวัดพระธาตุดอยคำนั้นสร้างน้อยมากก็ขอเชิญทุกท่านที่ได้มาถึงแล้ว รีบไปบูชากันด่วน
แล้วก็เอาเหล่านี้ไปวาง
อ่ะ เราเข้าไปในวัดกันนะครับ
ท่านมีความปรารถนาต้องการอยากจะของใหม่ก็ขอเชิญท่านทั้งหลายรีบไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจที่ทางวัดพระธาตุดอยคำได้สร้างขึ้นมา
อันนี้เหมือนที่เขากระดิ่งอ่ะที่เขาเขียนชื่อเนาะ
เมื่อท่านบูชาไปแล้วให้เอาพกติดตัวแขวนไว้กับตัวและขอกับเหรียญทุกวัน
เทพเจ้าทันใจนะครับ
ฟังสิฟังเขาพูดอะไร
ว่าวันนี้ข้าพเจ้าค้าขายหรือทำธุรกิจอะไรขอให้ข้าพเจ้าได้เงินเท่านี้เท่านั้น
อืม
ขออย่างนี้ทุกวันก็สำเร็จประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อท่านได้เหรียญไปแล้วก็ขอกับเหรียญได้ทุกวัน ก็ขอเชิญท่านบูชาได้ที่ตู้วัตถุมงคลของทางวัดพระธาตุดอยคำ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะที่เขามา เออกราบไหว้หลวงพ่อทันใจนะครับผม
ชื่อเราข้าพเจ้าชื่อนี้ได้นำดอกมะลิมาถวาย
เดี๋ยวเราเดินไปชมวิวนะครับนะลานชมวิวพระธาตุดอยคำนะครับ โอ้โหสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโอ้โหสวยมาก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขาสั้น
โอ้เดี๋ยวมันหัวทิ่มลงไปนะเวลามันกิ้งอ่ะ
มามาตรงนี้สรุปหลบคุณนะครับ อืม สวยมากอ่ะ สุดลูกหูลูกตาเลยอ่ะ ครับตอนนี้เราก็อยู่บนลานชมวิวพระธาตุดอยคำนะครับด้านซ้ายมือก็จะเป็นอ่าองค์พระพุทธรูปนะรูปใหญ่เลยนะนะครับนี่ นะครับ ครับก็มากราบไหว้กันได้นะครับแล้วก็วิวสวยมากเลยนะครับด้านด้านหน้า หน้าหน้าลานตรงนี้นะที่ชมวิวตรงนี้นะครับ อันนี้ผมมีจุดแนะนำนะ มาถ่ายรูปกันด้านหลังว่าองค์พระพุทธรูปได้นะครับดูวิวก่อนครับ นี่ดูวิวอย่างสวยครับ มาถ่ายกันได้เลยนะนะครับ ตรงนี้จะอยู่เป็นด้านหลังพระพุทธรูปนะครับผมนะครับองค์ใหญ่ที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ที่อยู่บนลานชมวิวนะครับผมนะครับนี่นะ สวยมากนะครับ แล้วก็อากาศดีนะคือแดดร้อนจริงแต่อากาศมันเย็นนะครับผมนะครับ
เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพรขอบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
คือจริงๆแล้วเหมือนแบบมันเยอะมากเขาก็เลยไปจัดไว้อยู่ตรง
เมื่อท่านมาถึงแล้วเพียงแต่ท่านจุดธูปสามดอกเท่านั้นเองแล้วก็ขอพรจากท่าน เพียงแต่เราเอ่ยชื่อของเราข้าพเจ้าชื่อนี้นามสกุลนี้มาขอพรหลวงพ่อพระเจ้าทันใจช่วยข้าพเจ้าเรื่องอะไรเล่าให้ท่านฟังอย่างละเอียด เมื่อจบแล้วบอกว่า
ครับวิธีการคือเราต้องจุดธูปนะครับจากบริเวณตรงนี้ก่อนนะแล้วก็ไปไหว้นะครับแล้วก็นำมาปักนะครับ ที่ตรงนี้นะครับเหมือนเดิมนะนะครับมาปักธูปตรงนี้นะครับเพื่อไม่ให้ควันมันอยู่ใน ในบริเวณที่เราไปไหว้นะครับผมนะครับ ครับเราไหว้เสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราก็เอาธูปไปปัก ครับตอนนี้เราก็
เมื่อท่านได้ไหว้สาบารมีองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
นมัสการนะครับหลวงพ่อทันใจเรียบร้อยแล้วนะเมื่อกี้ที่เราเห็น
ก็จะปรากฏของที่ข้า
เอ่อ มะลิที่เป็นชั้นๆเยอะๆเลยแบบหลายๆอันน่ะนั่นคือเขาเอามาแก้บนนะครับ
คือข้างหลังที่ไปบูชาเหรียญหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ
แสดงว่าแบบมีคนมาขอพรแล้วก็ได้ได้ผลจริงๆนะนะครับ โหเยอะมากนะเมื่อกี้กองเบอเริ่มเลยนะ แล้วก็มีร้านขายของนะ มีร้านขายของเล่นด้วยนะ นะครับนี่
นอกจากนั้นทางวัดพระธาตุดอยคำ
ลูกชอบ น้องชอบเลย
ก็ยังได้สร้างปฏิทินปีใหม่
แล้วก็มี
เพื่อให้ญาติโยมได้นำ
ขาดไม่ได้เลยก็ลอตเตอรี่นะครับหวยนะ
ดู วันที่
ตอนนี้อยู่บริเวณข้างหน้าทางเข้าแล้วนะครับผม
อ่านดูวันเดือน เอาไป
ครับแล้วนี่ก็เป็นอ่า
สามารถ เมื่อเราอ่านวันเดือนปีหมดแล้ว
วัดพระธาตุดอยคำนะพอดีว่าผมมีโอกาสได้มาไหว้สักการะนะครับผมก็เลย
ก็นำรูปองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจนั้นไปใส่กรอบ
ถ่ายมารีวิวให้ชมกันว่านะครับ ว่าตอนนี้นะครับ
บูชาไว้บนหิ้งต่อไปได้
ทางวัดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ
ก็เชิญท่านรีบไปบูชาด่วน
แล้วก็บรรยากาศภายในวัดเป็นยังไงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆไม่มากก็น้อยนะยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับ
เพราะมีจำนวนจำกัดทางวัดพระธาตุดอยคำนั้นสร้างน้อยมาก
แล้วเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ก็ขอเชิญทุกท่านที่ได้มาถึงแล้ว
บ๊ายบาย